การแก้แค้นป้าข้างบ้านที่ดีที่สุดคือการเอาความสำเร็จไปฟาดหน้ามัน เรื่องราวของพ่อหนุ่มชีวิตรันทดที่ถูกล้างครัวจนคลีนเกลี้ยงมาก เขาก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็นพระในวัดเส้าหลิน แต่วัดนี้ก็มีแต่พระแปลกๆ เนื่องจากอัดอั้นที่ต้องใช้ชีวิตในกฎระเบียบมากเกินไปเออยิ่งบวชยิ่งไม่เข้าใจ แต่ถึงจะมีแต่อะไรก็ไม่รู้พ่อหนุ่มคนนี้ก็ต้องแอบเนียนฝึกวิทยายุทธเพื่อที่จะเอาวิชากลับไปแก้แค้นคนเลวคนชั่ว จะได้หายแค้นสักทีเออขอเวลามา up level แป๊บหนึ่งและเรื่องราวการต่อสู้ของลุงจีนใหม่ป้ายแดงจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอเสี่ยวลิ้มยี่ ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที ห้า วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์
警告：以下剪辑包含电影剧透，而所有的资讯都取自电影。如果来自人类世界的资讯不正确、不准确，还是它不像维基百科或任何教科书，我深感抱歉，因为我是来破坏这部电影的，我不是来给大家读历史的。
เรื่องราวเริ่มขึ้นในสมัยปลายราชวงศ์สุยที่มีแต่การแข่งแย่งชิงดีและก็ไล่กระทืบกันทุกวัน ซึ่งตอนนี้นายพลที่มีชื่อว่าหวังก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นบิ๊กบอสและพยายามที่จะสร้างอาณาจักรออนิวก็เลยต้องมาคุมงานด้วยตัวเองเพราะกลัวว่าผู้รับเหมาจะทิ้งงานเออปล่อยไม่ได้เดี๋ยวโดนโกง แต่การก่อสร้างมันก็ทำให้ประชาชนคนรากหญ้าต้องซวย และโดนใช้แรงงานอย่างหนักแถมถ้าใครไม่ทำหรือไม่ขยันก็จะได้ไปเกิดใหม่ทันทีไม่รีรอเออถ้าอยากไปเกิดใหม่ก็บอกพี่มาได้เลยนะน้องนะ และด้วยการกดขี่ข่มเหงก็ทำให้ตาลุงคนนี้หมดความอดทน และลุกขึ้นมาหนึ่งหนึ่งกับสมุนมือขวาของบักหวัง เพื่อจะให้มันได้ลิ้มรสชาติของส้นทีนเพราะมันกวนทีนซะเหลือเกิน และก็นั่นแหละครับไอ้โป้งเหน่งก็ไม่สามารถสู้กับตาลุงคนนี้ได้เพราะเขามีวรยุทธ์ที่แกล่กล้า บักหวังที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ไอ้โป้งเหน่งถอยไปเดี๋ยวพี่จัดการเองนะน้องนะ จากนั้นการดวลระหว่างบักหวังกับตาลุงสายแรงงานก็ได้เริ่มขึ้นแต่ถึงตาลุงจะมีวรยุทธ์ที่แก่กล้าเขาก็ใช้มันได้ไม่สุดเพราะเกกาโซ่ตรวนทำให้ตาลุงเสียเปรียบและโดนบักหวังกระทืบเอากระทืบเอาและในขณะที่ตาลุงกำลังโดนกระทืบลูกชายของตาลุงที่ชื่อจือหยวนก็ไม่ยอมและพยายามจะเข้ามาช่วยท่านพ่อที่โดนบักหวังกระทืบแบบไม่ยั้งแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้เพราะไอ้พวกนี้มันมีกันหลายตีนทำให้บักเจอโดนกระทืบเพิ่มไปด้วยอีกคนอ้าวแทนที่จะอยู่นิ่งๆกลับกลายมาเป็นภาระกูอีกซึ่งนั้นพ่อที่คิดว่ายังไงเขาก็ไม่น่าจะรอดก็เลยสั่งให้บักเจอหนีไปซะส่วนทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะกูตายแน่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเกิดใหม่เหล่าเพื่อนฝูงที่เห็นแบบนั้นก็เลยโยนบักเจอลงไปในแม่น้ำเหลืองเพื่อให้บักเจอไปตายเอาดาบหน้าเพราะถ้ายังอยู่ตรงนี้มันจะได้ตายจริงแน่นอนหลายวันผ่านไป บักเจอก็ขึ้นมาจากแม่น้ำและเดินไปบนทะเลทรายเพื่อจะหาที่พักรักษาตัวถึงแม้จะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องเดินไปทางไหนเออใครมันจะไปรู้วะแต่ถึงจะไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนมันก็ดันโผล่พรวดมาที่วัดเส้าหลินที่ตอนนี้เหล่าหลวงน้องหลวงพี่หลวงนาและก็หลวงลุงกำลังฝึกวิชาวิทยายุทธตามแบบฉบับของวัดเส้าหลินเออนี่แค่ยืดเส้นยืดสายเฉยๆนะแต่การพุ่งพรวดเข้ามาของบักเจอก็ทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าต้องตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะช่วงนี้มีผู้คนมากมายมาขอพึ่งพิงเนื่องจากบักหวังและพรรคพวกมันป่าเถื่อนจนเดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องไปทั่วท่านรองเจ้าอาวาสก็เลยบอกกับเจ้าอาวาสว่าอย่าช่วยพ่อหนุ่มคนนี้เลยเนื่องจากตอนนี้เสบียงของพวกเราใกล้จะหมดถ้าหากเอาไปแบ่งให้คนอื่นแดกรับรองว่าพวกเราจะต้องผอมแน่นอนเออทั้งวัดกูเห็นมึงอ้วนอยู่คนเดียวอ้าวอะไรวะแต่เจ้าอาวาสก็เหมือนจะไม่สนว่าพรุ่งนี้จะมีข้าวพอแดกไหมพร้อมกับบอกว่าการช่วยเหลือคนมันสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเออถือซะว่าได้ลดความอ้วนซึ่งมันก็ทำให้พระอาจารย์ฝ่ายบูชอบอกชอบใจและบอกว่าเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบในการรักษาพ่อหนุ่มคนนี้เองเออดูสภาพมันด้วยจะไม่ให้ช่วยได้ไงแต่พระอาจารย์ก็บอกกับเหล่าลูกศิษย์ว่าไอคนนี้มันบาดเจ็บสาหัสและถ้าหากกินแค่อาหารเจเหมือนกับที่พวกเรากินมันคงจะฟื้นตัวยากและก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะไม่รอดก็เป็นได้เหล่าลูกศิษย์เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยพากันมาไล่จับกบเพื่อจะเอาไปผัดกระเพราให้บักเจอกินแต่มันก็ทำให้ท่านรองที่มาเห็นต้องงงเราไม่คิดว่าจะมาเห็นลูกวัดพากันกระโดดเป็นกบแบบนี้สงสัยจะฝึกวิชาพลังกบแถมจู่ๆเจ้ากบดวงสวยก็ดันกระโดดเข้ามาในจีวรของท่านรองเพื่อจะหาที่หลบซ่อนจากการที่จะโดนเอาไปทำผัดกระเพราแต่ท่านรองก็ไม่รู้เรื่องและมอบกบดวงสวยให้กับลูกวัดพร้อมกับบอกให้เอาไปปล่อยซะเออจะเอาไปปล่อยในกระทะนั่นแหละครับเจ้ากบดวงสวยตัวนี้ก็โดนเอาไปผัดกระเพราและเอามาให้บักเจอกินก็ได้แดกกบแล้วมีแรงหลายวันผ่านไปบักเจอก็หายเป็นปกติและมีเรี่ยวมีแรงเหมือนเดิมแล้วแต่ถึงจะยังหนุ่มยังแน่นมันก็ไม่แข็งแรงเท่ากับหลวงจีนวัดเส้าหลินที่ฝึกวิชากันทุกวี่ทุกวันซึ่งในตอนนี้เหล่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็พามาตักน้ำที่ลำธารเพื่อจะเอาไปเติมในองค์วัดตามปกติแต่บักเจอก็ไม่สามารถที่จะวิ่งและกางแขนแบกถังน้ำเหมือนกับเหล่าหลวงพี่ได้เพราะมันหนักเกินไปเออแม่งทำได้ยังไงวะและในขณะที่บักเจอกำลังพยายามจู่ๆแม่นางคนนี้ที่ชื่ออูเซียก็ตะโกนมาดูถูกบักเจอและบอกว่ามันหนักเกินไปเท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆน้องเสียก็สั่งให้เจ้าหมาที่ชื่ออาหัวไปไล่งับบักเจอเนื่องจากมันเกะกะลูกหูลูกตาและไม่ยอมไปจากตรงนี้สักทีทำให้บักเจอที่กำลังมึนกับการยกถังน้ำต้องเปลี่ยนมาเป็นวิ่งหนีหมาเพราะมันจะงับจริงๆเออใครมันจะไม่หนีแต่เจ้าหมาตัวนี้มันก็ตามไม่เลิกแถมยังเห่าไม่หยุดทำให้บักเจอหงุดหงิดและทำการวางกับดักน้องหมาเพื่อจะกำราบมันให้อยู่หมาแต่พอจับเจ้าหมาได้ท่านรองก็เดินมาตรงนี้พอดีทำให้บักเจอตกใจและกลัวว่าจะโดนด่าในข้อหาจับหมามันก็เลยเอาน้องหมามาห่มผ้าและแกล้งนอนหลับท่านรองที่มาเห็นแบบนั้นก็คิดว่าไอเด็กคนนี้มันขี้เกียจและพึ่งพาไม่ได้จริงๆเดี๋ยวกูจะไปฟ้องเจ้าอาวาสแต่พอท่านรองจากไป บักจือก็เห็นว่าตอนนี้น้องหมามันนอนแน่นิ่งและเชื่องผิดปกตินั่นก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วน้องหมาตัวนี้มันตายห่าไปแล้วอ้าวมันเป็นอะไรตายวันเนี่ยบักจือที่โคตรจะงงก็เลยต้องทำลายหลักฐานด้วยการน้องหมามาฝังแบบที่มันก็ยังงงไม่หายว่าเจ้าหมาตัวนี้มันตายเพราะอะไรแต่พอฝังเสร็จมันก็ดันคิดได้ว่าไม่อยากจะให้น้องหมาตัวนี้ต้องมาตายแบบไร้ประโยชน์มันก็เลยปิ๊งไอเดียและเอาน้องหมาดวงซวยมาปิ้งเพื่อแดกมันซะเลยจะได้ไม่เสียของแม่งแดกหมาเฉยและในขณะที่กำลังแดกอย่างเพลิดเพลินจู่ๆพระอาจารย์ก็โผล่มาและเห็นว่าตอนนี้บักเจอกำลังนั่งแดกหมาปิ้งแบบสบายใจเฉิบแม่งเอ้ยไอตัวแดกหมาแต่ถึงจะรู้แบบนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรและบอกว่ามึงเป็นฆราวาสแถมตรงนี้มันก็อยู่นอกวัดจะมานั่งแดกหมาแถวนี้ก็ไม่เห็นจะผิดอะไรเลยเนาะเออแบ่งกูบ้างดิอ้าวจารย์ก็เอาด้วยเหรอนั่นแหละครับพระอาจารย์ที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์มานานก็ขอลองชิมหมาปิ้งสักคำสองคำเพราะเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเออคนหน้าแดกแต่ก็ยังไม่ทันได้กินจู่ๆเหล่าลูกศิษย์ลูกหาก็พากันโผล่พรวดมาทั้งวัดและบอกกับพระอาจารย์ว่าขอร่วมวงกินหมาปิ้งด้วยได้บอเออถือซะว่าแบ่งกันแดกนั่นแหละครับเหล่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็พากันมานั่งแดกหมาปิ้งกันซะอย่างนั้นแม่งเอ้ยกูกำลังดูอะไรอยู่วันเนี่ยพระแดกหมาปิ้งแถมจู่ๆหลวงพี่รูปนี้ก็เอาน้ำข้าวหมักมาดื่มแก้เครียดเพราะชีวิตก่อนที่จะมาเป็นพระมันขื่นขมก็เลยเอาน้ำข้าวหมักมาแดกแกล้มหมาปิ้งเออแม่งโคตรแซ่บแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะจู่ๆหลวงพี่สายกงก็โชว์วิทยายุทธให้กับทุกคนดูซึ่งมันก็คือวิชาหมัดเมาที่เขาเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาด้วยตัวเองเพราะปกติจะแอบโกงคนเดียวทุกวันก็เลยชำนาญกระบวนท่านี้เป็นพิเศษเออกว่าจะได้วิชานี้มาตับกูแทบแข็งซึ่งมันก็ทำให้บักจือชอบอกชอบใจและรีบจดจำกระบวนท่าเผื่อว่าวันหนึ่งจะได้ใช้และในขณะที่พระพวกนี้กำลังเพลิดเพลินจู่ๆท่านรองก็โผล่มาทำให้ทุกคนตกใจและพากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทางเพราะกลัวว่าจะโดนลงโทษแต่มันก็ทำให้บักจือมาเจอกับน้องเสียที่กำลังออกตามหาหมาเราไม่รู้ว่าน้องหมาโดนปิ้งเออใครมันจะไปคิดซึ่งบักจือที่เป็นตัวการก็ดันถือหนังหมาติดมือมาด้วยทำให้น้องเสียตกใจและไล่กระทืบบักจือทันทีเออกระทืบแม่งเลยไอตัวแดกหมาแต่ก็โดนน้องเสียกระทืบไม่กี่ทีจู่ๆพระอาจารย์ก็โผล่มาและบอกว่าจะทำร้ายกันไปทำไมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะกูก็แดกเหมือนกันเอาพระอาจารย์ก็แดกด้วยเหรอน้องเสียที่ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยต้องทำใจยอมรับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วพระอาจารย์ก็คือเด็กพ่อของน้องเสียที่ตอนนี้ท่านละทางโลกและฝากน้องเสียไว้กับชาวเขาแต่น้องเสียก็มาป้วนเปี้ยนที่วัดทุกวันเราไม่รู้ว่าจะไปไหนเออบวชตั้งนานนึกว่าจะปลงที่ไหนได้พากันแดกมาอ้าวก็ของมันแซบแมงขดบาปหลายวันผ่านไปบักจือก็บวชเป็นพระเพราะอยากจะฝึกวิชาเพื่อจะเอาไปแก้แค้นบักหวังที่บังอาจสังหารเด็กพ่อมันในวันนั้นและในขณะที่กำลังประกอบพิธีบักจือก็โดนยุงกัดแก้มก็เลยใช้มือตบยุงทันทีไม่รีรออ้าวยังบวชไม่เสร็จเลยมึงตบยุงซะและท่านรองเมื่อเห็นแบบนั้นก็คิดว่าไอ้บักจือนี่แหละที่จะนำความซวยมาสู่วัดนี้เขาก็เลยบอกกับเจ้าอาวาสว่าจับมันสึกเถอะเพราะดูทรงแล้วมันไม่น่าจะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนรู้เรื่องมิหนำซ้ำจะกลายเป็นตัวเรียกตีนที่ทำให้วัดแห่งนี้ต้องซวยก็เป็นได้อ้าวอะไรวะยังบวชไม่เสร็จจะจับกูสึกซะและแต่ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่สนและบอกว่าเราควรจะให้โอกาสมันก่อนเดี๋ยวถ้ามีปัญหาก็ค่อยว่ากันอีกทีซึ่งหลังจากนั้นบักจือก็มาอยู่กับพระฝ่ายบูที่วันๆเอาแต่ฝึกวิชาในท่าเดิมๆและก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีความก้าวหน้าในเรื่องของวิทยายุทธเลยสักนิดเออเหมือนกับแค่ออกกำลังกายแต่พระอาจารย์ก็บอกว่า เราจะต้องฝึกพื้นฐานให้แน่นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อที่จะต่อยอดไปยังเคล็ดวิชาอื่นๆรวมๆแล้วการฝึกพื้นฐานก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบปีรับรองว่ามึงจะได้ฝึกวิทยายุทธอย่างแน่นอนแม่งทนานขนาดนั้นบักหวังไม่คงจะแก่ตายไปซะก่อนซึ่งมันก็ทำให้บักจือตัดสินใจที่จะลาสิกขาด้วยตัวเองนั่นก็เพื่อจะไปแก้แค้นให้หายแค้นเราอยากจะให้บักหวังโดนกระทืบตายไม่ใช่รอมันจนแก่ตายเออแก้แค้นบ้าอะไรวะรอให้ศัตรูแก่ตายไปเองจากนั้นบักจือก็ออกเดินทางไปหาบักหวังแต่มันก็ดันมาเจอพ่อหนุ่มคนนี้ที่มีชื่อว่าหลี่ซื่อหมินเรียกสั้นๆว่าบักหลีเขาเป็นคนที่บักหวังต้องการตัวรอขัดแข้งขัดขากันและก็เป็นอริกันมาหลายปีซึ่งบักจือที่ไม่ได้รู้จักกับบักหลีก็ช่วยบักหลียกเรือเข้ามาแอบในพุ่มไม้รอลูกสมุนกี้กี้ของบักหวังก็ดันผ่านมาตรงนี้พอดีเออขอบใจมากวันหลังไม่ต้องเวลาต่อมาบักจือก็บุกเข้ามาในวังออนิวของบักหวังแบบบุกเข้ามาเด้อๆแล้วก็ทำการกระทืบลูกกระจอกของบักหวังทีละคนทีละคนจนลูกกระจอกพวกนี้พากันบาดเจ็บล้มตายกันเต็มไปหมดเพราะตอนนี้วิทยายุทธของบักจือมันแก่กล้ากว่าเดิมตั้งหลายเท่าเออมีพลังเพราะแดกหมาปิ้งในขณะเดียวกันที่บักหวังที่ตอนนี้มันก็ดันจับตัวน้องเสียเพื่อจะสแวกแก๊กให้สาแก่ใจเพราะห่างหายจากการสแวกแก๊กมานานเออมัวแต่ไปคุมงานจนไม่มีเวลาจะสแวกแก๊กแต่ก็ยังไม่ทันได้เริ่มจู่ๆบักจือก็บุกเข้ามาแล้วก็ต้องตกใจเพราะไม่คิดว่าน้องเสียจะอยู่ที่นี่อ้าวชอบบักหวังก็ไม่บอกแม่งคิดได้ยังไงวะแต่ก็ไม่มีเวลามาคุยกันเพราะตอนนี้บักหวังที่โดนขัดขวางการสแวกแก๊กก็อาละวาดใส่บักจือไม่หยุดแต่บักหวังมันก็ดันเมาและต่อสู้แบบเมินๆทำให้บักจือเดาทางยากว่ามันจะโจมตีมาในรูปแบบไหนแต่บักจือก็จำได้ว่าหลวงพี่สายโกงเคยแสดงหมัดเมาให้ดูมันก็เลยงัดเอาวิชาของหลวงพี่รูปนั้นมาใช้ทำให้บักหวังที่เมาจริงๆโดนคนเมาปลอมๆกระทืบจนน่วมแต่การต่อสู้ของสองตัวนี้ก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงเออฟันกันชงเชงชงเชงทั้งคืนแต่ถึงการต่อสู้จะยาวนานแค่ไหนลูกสมุนกี้กี้มากมายของบักหวังก็ไม่โผล่มาช่วยลูกพี่เลยสักคนปล่อยให้บักหวังลูกพี่ใหญ่ต้องโดนกระทืบแบบไม่หยุดไม่หย่อนเออแม่งไปไหนกันหมดวะซึ่งมันก็ทำให้บักหวังโดนอัดจนน่วมและโดนลากลงไปในบ่อน้ำอย่างกับหมูกับหมาแต่ในขณะที่บักหวังกำลังจะขาดใจตายจู่ๆลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ก็โผล่มาทำให้บักจือกับน้องเสียต้องวิ่งหนีเพราะตอนนี้มันมีกันหลายตีนเออกว่าจะมาลูกพี่มึงเกือบตายเวลาต่อมาบักจือก็กลับมาที่วัดเพื่อจะบวชเป็นพระเหมือนเดิมพอรู้แล้วว่าที่มันเก่งขึ้นมาจากการฝึกพื้นฐานที่มันฝึกทุกวี่ทุกวันเออแบบนี้ต้อง up level เพิ่มซึ่งหลังจากนั้นบักจือก็ฝึกฝนอย่างหนักหามรุ่งหามค่ำแบบไม่ต้องพักต้องผ่อนนั่นก็เพื่อจะกลับไปกระทืบบักหวังซ้ำอีกรอบแต่บักหวังมันก็ดันเป็นคนขยันและพาลูกน้องควบมาทุกวี่ทุกวันนั่นก็เพื่อจะตามจับบักหลีเหมือนเดิมทางที่ความเป็นจริงมันอยากจะตามหาตัวบักจือที่มากระทืบมันในวันนั้นแต่มันก็ไม่รู้ว่าบักจืออยู่ที่ไหนก็เลยมาลงที่บักหลีแทนแม่งซวยกูเฉยแต่ก็นั่นแหละครับจู่ๆบักจือก็โผล่มาและช่วยชีวิตบักหลีเอาไว้อีกครั้งทำให้บักหวังหงุดหงิดและรีบตามมันทั้งสองตัวไปทันทีเออดีแล้วกูจะได้กระทืบทีเดียวให้จบๆซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็หนีเข้ามาแอบในสุสานของวัดเราไม่มีทางเลือกทำให้บักหวังและเหล่าลูกสมุนกี้กี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เพราะพระอาจารย์และลูกศิษย์มายืนขวางเอาไว้ เจ้าอาวาสที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาเจรจาหย่าศึกเพราะไม่อยากจะให้มาต่อสู้กันในเขตวัดแต่บักหวังก็ไม่สนและบอกว่ากูต้องการตัวไอ้สองตัวนั้นถ้าพระรูปไหนเข้ามาขวางต้องมรณภาพอย่างแน่นอนอ้าวใครมันจะไปอยากตายซึ่งเจ้าอาวาสที่ไม่อยากตายเหมือนกันก็เลยอนุญาตให้บักหวังและก็พวกลูกสมุนกี้กี้สำรวจสุสานแห่งนี้ตามที่ต้องการแต่มันก็หาใครไม่เจอเพราะบักจือกับบักลีก็แอบจับลูกสมุนกี้กี้เอาไว้สองคนพร้อมกับโกนหัวมันหนึ่งตัวแล้วก็แลกเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเพื่อให้สองตัวนี้วิ่งไปอีกทางและก็บอกว่าถ้ามึงไม่วิ่งรับรองว่าจะได้ไปเกิดใหม่แน่นอนนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็วิ่งหนีสุดชีวิตเราไม่อยากจะไปเกิดใหม่บักหวังกับเหล่าลูกกระจอกที่เห็นแบบนั้นก็รีบตามไอ้สองตัวนี้ไปทั้งที่เป็นพวกของมันเองเออแล้วแม่งวิ่งเร็วซะด้วยแต่ถึงจะรอดจากเหตุการณ์นี้บักลีก็ดันบอกว่ามันต้องเดินทางข้ามแม่น้ำฮงโหเพื่อจะกลับไปส่งข่าวให้กับเมืองของมันเกี่ยวกับเรื่องของบักหวังซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กองทัพที่อยู่ฝั่งขโนนยกพวกมากำราบบักหวังและลูกสมุนก็เป็นได้เออเดี๋ยวจะไปเรียกกำลังเสริมมาช่วยบักจือกับน้องเสียก็เลยพาบักลีมาที่ท่าน้ำตามที่บักลีต้องการแต่ก็ยังไม่ทันได้ไปไหนจู่ๆลูกสมุนกี้กี้มากมายก็โผล่มาและระดมยิงธนูใส่สามตัวนี้ทำให้บักลีโดนลูกธนูปักขาและร้องโหยหวนเพราะความปวดเออแม่งโคตรเจ็บบักจือที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้น้องเสียรีบพาบักลีขี่สปีดโบ๊ทหนีไปก่อนเดี๋ยวทางนี้จัดการเองเพราะกูเอาอยู่แม่งโคตรเท่จากนั้นบักจือก็ทำการต่อสู้กับลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ด้วยความห้าวหาญแต่ก็สู้ได้ไม่กี่กระบวนท่าจู่ๆพระอาจารย์และเหล่าหลวงพี่ก็โผล่มาทำให้ลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ต้องซวยแถมพระอาจารย์ยังบอกว่าเราควรจะสังหารลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ให้หมดเพราะไอ้พวกนี้มันเลวเกินไปเอออยู่ไปก็รกโลกและพอจากการลูกสมุนพวกนี้เสร็จพระอาจารย์ก็ดังขับไล่บักเจอเนื่องจากกลัวว่าถ้ามันกลับไปที่วัดจะโดนบักหวังจับตัวและตายหาแบบทุเรศทุรังอย่างแน่นอนแต่บักจือก็ไม่ยอมและพยายามตื้อพระอาจารย์แบบสุดชีวิตเพราะรักวัดนี้สดๆแต่รอบนี้พระอาจารย์ก็ไม่ยอมไม่ยอมและสั่งให้ลูกศิษย์พาตัวบักจือไปให้ไกลหูไกลตาเพราะกูเบื่อขี้หน้ามึงแล้วเออก่อแต่เรื่องแต่ราวหลายชั่วโมงผ่านไปบักหวังก็ได้รับรายงานจากลูกสมุนกี้กี้ที่ยังอุตส่าห์รอดชีวิตว่าเมื่อกี้โดนพระวัดเส้าหลินรุมกระทืบจนทหารตายห่างกันเป็นหนึ่งกองร้อยทำให้บักหวังหงุดหงิดและตัดสินใจสั่งให้ยกพลขึ้นบกเพื่อจะไปถล่มวัดถล่มวาโดยที่ไม่สนใจบาปเบิบอะไรทั้งนั้นเออช่วยไม่ได้นะกูโดนพระเปิดก่อนและพอมาถึงท่านเจ้าอาวาสก็พยายามเจรจาและบอกกับบักหวังว่าอย่าใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้บอเอาและลูกน้องกูที่เพิ่งจะตายไปละใครจะรับผิดชอบเจ้าอาวาสที่รู้แบบนั้นก็เลยบอกว่าความผิดทั้งหมดกูขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวอย่าทำอะไรคนอื่นเลยถือว่ากูขอร้องนั่นแหละครับเจ้าอาวาสก็ถูกจับปิ้งแบบที่ไม่มีใครช่วยอะไรได้เพราะเจ้าอาวาสสั่งเองว่าอย่าสู้เออทีแบบนี้แหละเชื่อกูจังแต่ถึงเจ้าอาวาสจะถูกปิ้งย่างบักหวังก็ยังไม่ยอมจบและสั่งให้ลูกสมุนกี้กี้ส่งพระทุกรูปในวัดนี้ไปเกิดใหม่เพราะกูเป็นคนบาปหนาอ้าวกูตายฟรีแต่พระอาจารย์กับเหล่าหลวงพี่ฝ่ายบูก็ไม่ยอมและลุกขึ้นมาต่อสู้ถึงแม้ว่าจะถูกสั่งห้ามเพราะตอนนี้เจ้าอาวาสโดนปิ้งไปแล้วนั่นแหละครับการต่อสู้ระหว่างฆราวาสกับเหล่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งมันก็ทำให้ทุกอย่างมั่วตัวอิลุงตุงนางจะไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรก่อนดีแต่ด้วยการสู้กันอย่างยาวนานก็ทำให้พระอาจารย์ฝ่ายบูโดนธนูยิงใส่แบบเต็มคาราเบลซึ่งบักเจอที่เพิ่งจะโผล่มาก็ไม่เห็นว่าตอนนี้พระอาจารย์กำลังร่อแร่แต่ก่อนที่พระอาจารย์จะมรณภาพท่านก็ได้สั่งเสียกับบักจือว่า หมาปิ้งวันนั้นโคตรเด็ดแม่งจะตายอยู่แล้วยังจะมีหน้ามาห่วงหมาปิ้งและในขณะที่ทุกอย่างกำลังอึมครึมจู่ๆลูกสมุนกี้กี้ก็วิ่งมารายงานบักหวังว่าตอนนี้บักลีได้พากองกำลังมากมายบุกมาที่อาณาจักรออนิวทำให้บักหวังตกใจเพราะตอนนี้ลูกสมุนกี้กี้เหลือน้อยจากการต่อสู้กับพระพวกนี้บักหวังก็เลยรีบยกทัพกลับไปที่อาณาจักรออนิวเพื่อจะต่อสู้กับกองทัพของบักลีแต่บักจือกับเหล่าหลวงพี่ก็ไม่ยอมและโคมาตามบักหวังมาติดๆทำให้บักหวังไร้ทางเลือกเพราะตอนนี้เมืองออนิวก็โดนบักลียึดเอาไว้หมดแล้วส่วนด้านหลังก็มีกองทัพหลวงจีนมาดักทางก็คือไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็มีแต่ตีนล้วนๆแต่บักหวังก็เลือกที่จะมาหนึ่งหนึ่งกับบักจือนั่นก็เพื่อจะแก้แค้นที่บักจือกระทืบมันในคืนนั้นแต่มันก็ไม่สามารถต่อสู้กับบักจือที่ฝึกวิชาจนเวลตันทำให้บักหวังต้องกระโดดน้ำหนีแต่หนีไปก็เปล่าประโยชน์เพราะบักจือก็ไม่ยอมและกระโดดตามไปกระทืบมันต่อในน้ำแม่งเอ๋ยมันยังตามมาอีกซึ่งการไล่ล่าและการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าสู้กันจนเยี่ยวเหนียวและไม่จบไม่สิ้นสักทีเออมึงฆ่ากูเถอะกูเหนื่อยนั่นแหละครับด้วยวรยุทธ์ที่เหนือกว่าก็ทำให้บักหวังต้องพ่ายแพ้และโดนบักจือเวลตันสังหารมันก็เลยต้องตายหาแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นเออขอบคุณมากที่ยอมให้กูตายหลายวันผ่านไปบักจือก็บวชมาอีกรอบโดยที่ทิ้งให้น้องเสียต้องอกหักและเก็บการสวแกครั้งแรกไปเปิดให้กับคนอื่นทั้งที่ก่อนจะบวชมันสวแกก่อนก็ได้แต่ไม่ทำเออไม่เป็นไรผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะกูจะแคร์ไปทำไมและก่อนที่หนังจะจบบักลีก็แต่งตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ถังแล้วก็ไม่ลืมพระคุณของบักเจอที่ช่วยชีวิตมันหลายครั้งมันก็เลยประกาศยกเลิกศีลข้อห้าที่ห้ามพระกินน้ำข้าวหมักทำให้พระวัดเส้าหลินสามารถกงน้ำข้าวหมักได้ไม่อั้นเออปิ้งมาแล้วก็กงน้ำข้าวหมักเมากันทั้งวัดแน่มึงงานนี้และเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ